ท่านประชาสัมพันธ์ถามถามผมว่า แม่ครัวไม่เป็นเท่าไหร่
รุดพ่อเมื่อวานเมื่อวานผมมาผมช่าง
คนถ่ายรูปเยอะแทนน้ำมนต์มา ให้ให้ให้พนักงานขับรถถ่ายให้
ก็มันเป็นกล้องกล้องหลอกลวง
เรียนเขาเรียนเขาเรียนรู้ด้วยงานการฝึกหัดแล้วเขาปฏิบัติเพื่อวางพื้นฐาน
และอันปัจจัยหลักๆเลยที่จะฝากถึงภาครัฐนะคะ คือเรื่อง ด่านนี่แหละค่ะมะม่วงเพื่อนบ้านเนี่ยค่ะ คือเราไม่อยากจะให้เอาเข้ามาเลย ถึงเอาเข้ามาก็เอาเข้าให้น้อยที่สุดให้ให้ของของประเทศไทยเราเนี่ย ใช่ ถ้าจะเอาเข้าจริง ๆ เลยก็ขอให้มีโควต้าสัดส่วน เพราะว่า อย่างมะม่วงที่ ประเทศเราปลูกเนี่ย มันก็พอเพียงพอนะที่ภายในประเทศ มันเพียงพอ แต่ถ้าในฤดูถ้าเกิดเอาของเพื่อนบ้านเข้ามาเนี่ย ของเราไม่มีราคาเลย ไม่ได้ราคาเลย ซึ่งขาดทุนขาดทุน
ปีนี้นะครับผลผลผลิตของมะม่วงนะครับด้วยความที่อากาศเป็นใจเนาะหลังจากหมดฝนมามันก็คือมันมันก็อากาศเย็นหนาวซึ่ง มันก็เหมาะกับการ ออกดอกของมะม่วงนะครับออกดอกของมะม่วงก็ทำให้ ผลผลิตปีนี้ก็ ที่คาดว่าจะได้นะเกษตรกรก็ ดีใจยินดีนะครับที่ที่ผลผลิตออก มันมะม่วงก็ติดติดออกดอกแล้วก็ติดติดลูกเยอะนะครับปัจจัยเท่าที่คุยนะอาจจะมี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 ส่วนหรือเปล่าที่ว่าผลผลิตที่อื่นนะอาจอาจจะผลผลิตที่อื่นอาจจะออกไม่ใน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 ประเทศเรานะครับ มะม่วงจะจะออกแต่ละที่แต่ละภาคออกไม่พร้อมกันอันนี้ก็เป็นปัจจัยหนึ่งนะครับที่ที่ว่าทำให้ราคาขยับขึ้นอีกปัจจัยหนึ่งก็คือในเรื่องสถานการณ์ชายแดนนะครับที่ว่า มีการ ปิดด่านการค้านะครับทุกช่องทาง ที่รอบๆประเทศเพื่อนบ้านเรานะครับก็เท่าที่ทราบนะครับที่เรารู้ว่ามะม่วงที่บริโภคสดนะครับที่บริโภคสดบริโภคดิบนะครับ บ้านเราก็จะนิยมมะม่วงแก้วขมิ้นซึ่งมะม่วงแก้วขมิ้นส่วนใหญ่ก็คือนำเข้ามาจากฝั่ง ฝั่งกัมพูชาเพื่อนบ้าน นี่ก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งนะครับส่วนหนึ่งในเมื่อไม่มีสินค้า จาก ประเทศเพื่อนบ้านเข้ามานะครับ ราคาสินค้าเกษตรใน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 บ้านเราก็ ขยับสูงขึ้น
ในมุมของหน่วยงานภาครัฐนะคะ ก็รู้สึกยินดีนะที่ตอนนี้เนี่ยราคาสินค้าเกษตรเนี่ยมันเพิ่มสูงขึ้น แต่ว่าสิ่งที่ภาครัฐต้องการจะส่งเสริมเกษตรกรในทุกๆสินค้าเลยเนี่ยก็คือการทำให้สินค้าเกษตรเนี่ยมีมาตรฐานนะคะ เพราะว่าในความเป็นหน่วยงานภาครัฐเองเนี่ยเราพร้อมที่จะหาตลาดให้ ก็เลยอยากจะให้เกษตรกรเนี่ยทำสินค้าตัวเองให้มีมาตรฐานก่อนเข้าไปรับรอง จี เอ พี ให้เยอะที่สุดนะคะ แล้วก็เรื่องของการตลาดเนี่ยเมื่อตัวเองเมื่อเกษตรกรพร้อมแล้วเนี่ยช่องทางการตลาดจะหลากหลายมากยิ่งขึ้น แล้วก็จะทำให้ไม่ไปพึ่งพากับตลาดใดตลาดหนึ่ง ราคาสินค้าเกษตรก็น่าจะดีขึ้นค่ะ เสียงสะท้อนของเกษตรกรก็เป็นประโยชน์กับทางหน่วยงานภาครัฐนะคะ ก็สิ่งที่ทางเกษตรกรอยากจะได้ก็คือการที่หน่วยงานภาครัฐเนี่ยเข้ามาส่งเสริมให้ผลผลิตมันดีขึ้น มีความยั่งยืน แล้วก็ราคาเนี่ยให้มันสามารถจำหน่ายได้ในราคาที่มันดีขึ้น